สวัสดีค่ะชาวราศีเมษค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง สิบเก้า เมษายนนะคะ เป็นคนธาตุไฟนะคะ แล้วก็มีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีโอ้แรงๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า ก็จะส่งผลให้คนชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นคนที่มุ่งมั่นกล้าหาญนะคะ ชอบความท้าทาย ชอบกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ไม่ชอบทำอะไรที่มันเขาเรียกว่า เป็นงานรูทีน เป็นงานกิจวัตรประจำวันอะไรเงี้ย คือเหมือนกับว่า มันทำให้เขาเรียกว่าทำให้ชาวเมษเนี่ยไม่รู้สึก กระตือรือร้น ก็คือเขาจะชอบทำกิจกรรมที่มันท้าทาย ต้องออกไป ใช้พลังอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเหมือนกับว่าเป็นกิจกรรมที่หรืองานที่ถูกจริตกับชาวราศีเมษนะคะ ถ้าเกิด ใครที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ มัน มันไม่ใช่แนวทางหรือว่าอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นที่ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย ไม่ ไม่อยากเข้าไปร่วมกิจกรรมอะไรประมาณนี้ ลองปรับตัวเองดูตาม ตามเขาเรียกว่าอะไร ตาม จริตหรือตามสิ่งที่เราน่าจะชอบอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่า เพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครที่อยู่ใกล้กับคนชาวราศีเมษก็ เหมือนกับว่าอยากจะเขาเรียกว่าอย่ากักไว้ในบริเวณที่จำกัดนะคะ พวกนี้เขาชอบกิจกรรมอะไรที่มันท้าทายนะคะ ก็ เพราะนั้นกับการที่จะอยู่ร่วมกัน หรือมีความ สัมพันธ์ระหว่างกลุ่มเพื่อนกลุ่ม เพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดเข้าใจ พื้นฐาน เขาเรียกว่าพื้นฐานนิสัยพื้นฐานพฤติกรรมของกันและกันเนี่ย มันทำให้ความสัมพันธ์ ราบรื่นขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้คนรอบข้างไปด้วยนะคะ ว่าเออเขามีนิสัยพื้นฐานนิสัยแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าจะได้ปรับตัวกันให้เข้าให้เข้ากันได้นะก็ มีความสัมพันธ์อันราบรื่นนะคะ ก็ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆนะที่จะเข้าใจและพื้นฐานในพื้นฐานของของกันและกันนะคะ ทีนี้มาดูในเดือนตุลาคมนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับดวงชาวราศีเมษบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกชาวเมษเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันท้าทาย ชอบอะไรที่มัน ใช้พลังนะคะ ก็มาดู ช่วงต้นเดือนนะคะ ช่วงประมาณที่สองมีดาวดาวศุกร์นะคะ ย้ายเข้าไปอยู่ในราศี เรือนหกนะคะ เป็นราศีกันนะคะ เรือนหกนี่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน เรื่องของสุขภาพนะคะ แต่คือดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวพลังบวกมากๆนะคะ เป็นเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเรื่องของอะไรที่มัน บวก เป็นพลัง อ่า เป็นพลังเสริมดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันมาตกอยู่ในเรือนหก เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของสุขภาพ ถ้าใครที่เหมือนกับว่า เอ่อ เรื่องงานเรื่องอะไรที่ในเดือนนี้เหมือนจะแนวโน้มดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันมีดาวศุกร์เข้ามาอยู่ในเรือน ทีนี้ช่วงประมาณวันที่สิบอะค่ะ ที่สิบ ก็คือ อ่า การที่มันมาอยู่ในเรือนก็ถือว่ามันถือว่าเป็นโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเรื่องสุขภาพนะ ทีนี้ก็จะขึ้นว่ามันไปทำมุมหรือมีดาวอะไรต่างๆเนี่ยมาทำมุมดีหรือไม่ดีกับมันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ในวันที่สิบนะคะ ก็ดาวศุกร์เนี่ยค่ะ มีดาวยูเรนัสนะคะ เข้ามาทำมุมเสริม ดาวยูเรนัสเนี่ยอยู่ในเรือนสองเรือนการเงินนะคะ เรือนสองนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน แล้วก็ดาวยูเรนัสเนี่ยเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ คาดการไม่ได้นะ เป็นเรื่องของอะไรที่มันเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บกระทันหันแต่เป็นเรื่องดีนะคะ อ่า เพราะนั้นเหมือนกับว่าจากตรงนี้ จากที่ดาวยูเรนัสเข้ามาทำมุมเสริมเนี่ยก็เหมือนกับว่าการงานที่ทำอยู่ตอนนี้อาจจะทำรายได้เหมือนกับว่า ไม่คาดฝันอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรือนการเงินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือว่า เป็นเรื่องดีนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ย ถ้าใครที่กำลัง สุขภาพไม่ค่อยดีอรอดแดดอยู่ อาจจะมีอะไรที่แบบดีขึ้นปุ๊บปั๊บนะคะเหมือนกับว่าเจออะไรที่มันรักษาได้หรือเยียวยาได้อะไรประมาณนี้ เพราะนั่นก็คือเกี่ยวข้องกับสองอย่างนี้ นะคะ หรือบางทีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักก็ได้นะคะเหมือนว่าบางทีเหมือนกับว่า อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้ให้ชื่นใจกันบ้างอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันมี ดาวยูเรนัสเข้ามาเสริม แล้วก็วันที่สิบสองนะคะ มันก็ได้รับพลังดีๆนะคะ จากดาวดาวพุธนะคะ ซึ่งอยู่ในเรือนแปด ดาวพุธเนี่ยเป็นเรื่องของจริงๆแล้วราศีกันเนี่ยเป็น มีดาวพุธประจำอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มันก็ได้รับมุมเสริมแรงเสริมแรงบวกด้วยนะคะ เหมือนกับว่ารวมนะคะเซกไทกับดาว ดาวยูดาวพุธนะคะ จริงๆแล้วดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนแปดมันเดินถอยหลังช่วงวันที่สี่นะคะ ก็คือเดินถอยหลังอยู่ในเรือนแล้วค่ะ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าอาจจะมีการ พูดคุยนะคะ เรื่องงานนะอาจจะมีการเจรจาตกลงหรือว่าการดีลกันไว้ก่อนแล้ว เพราะมันเหมือนเดินถอยหลังเข้ามาอยู่ในเรือนนะคะ เหมือนกับมีการดีลกันอยู่มาก่อนแล้ว แล้วก็เหมือนตอนนี้เหมือนก็เริ่มที่จะมาเขาเรียกว่าอาจจะมาเริ่มพูดคุยกันใหม่ตกลงกันใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ดีนะ เพราะมันมันมารวมกัน ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ก็ วันที่สิบสองนะคะ ก็มี เอ่อเช่นกันนะ ก็มีเหมือนกับว่า เอ่อ มีดาววันที่สิบเก้านะคะ มีดาวศุกร์เนี่ยค่ะ มารวมตัวกับไม่ใช่เอามาทำมุมดีมุมเสริมนะคะ กับดาวพฤหัสในเรือนนี้นะคะ เรือนเรือนอาชีพค่ะ เหมือนกับว่าดาวพฤหัสเป็นดาวของเขาเรียกว่าเป็นดาวของการขยาย เป็นดาวของการเติบโต ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะเป็นเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่า อาจจะได้รับการโปรโมทหรืออาจจะได้รับการขยับขยายในเรื่องงานนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ รวมไปถึงมันมาทำมุมดีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับดาวพลูโตด้วยนะคะ แล้วก็ วันที่ ยี่สิบสี่ ก็มาได้มุมดีกับดาวเสาร์ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเดือนนี้นะคะ เหมือนชาวราศีเมษค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องงานนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าได้ก็คือเหมือนกับว่าเรือนสิบนี่เป็นเรื่องของอาชีพ เป็นเรื่องของ status เรื่องของสถานะ เป็นเรื่องของชื่อเสียงนะคะ เพราะฉะนั้น เดือนนี้นะตุลาคมนี้หน้าที่การงานของชาวราศีเมษน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าได้รับมุมดีๆเข้ามาเสริมจากดาวสามดวงนี้นะคะ เรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเป็นเรื่องของเอ่อ เอ่อสุขภาพก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาทำให้อะไรต่างๆ เริ่มดีขึ้นที่ป่วยไม่อยู่ก็อาจจะมีเริ่มเหมือนกับว่า มีมีสัญญาณดีๆเกิดขึ้นเหมือนว่า เอ่อช่วยให้เหมือนกับว่า เรื่องสภาวะจิตใจดีขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องมีเกี่ยวกับการเงินด้วยอาจจะเกี่ยวข้องกับ งานที่ทำอยู่มีการสร้างรายได้ อาจจะมีปุ๊บปั๊บเพราะมาเสริมกับดาว ดาวยูเรนัสในในเรือนการเงินด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการงานนะคะ ทีนี้ก็มาดูเรื่องของเรือนแปดบ้างนะคะ เรือนแปดก็คือมีดาว พุธตกอยู่นะคะ พุธเรือนแปดนี่เกี่ยวกับเรื่องของ การเงินที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นเงินของคู่คู่ครอง เป็นเงินตกเบิก เป็นเงิน ปันผล เป็นเงินหุ้นส่วน หรือว่าเป็นเงินอะไรที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินนะคะ ที่เรา เอ่อเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับว่าช่วงวันที่เจ็ดนะคะ ถ้าเหมือนกับว่า เอ่อ ถ้าจะมีการเจรจาพูดคุยกับเรื่องการเงินนะคะ เหมือนกับว่าเอ่อ ให้ระมัดระวังเรื่องการพูดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมาทำมุมตรงข้าม ทำมุมไม่ดีนะคะ กับดาวยูเรนัส ซึ่งบางทีเราอาจจะพูดไม่ทันคิด อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือผิดเพี้ยนไปนะคะ พันก็ให้ระวังคำพูดนะคะ แล้วก็ช่วงวันที่ สิบสอง ค่ะ ดาวพุธมาทำมุมดีกับตรงนี้เหมือนกับว่าพูดในเรื่องของงานเรื่องของอะไรเนี่ยเหมือนกับว่าจะทำให้ เขาเรียกว่างานได้รับ เขาเรียกว่านำมาสู่การเงินที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับงานกับเงิน แล้วก็ช่วงวันที่สิบสามนะคะ อย่างที่บอก ดาวเอ่อ ดาวพุธตรงนี้มันก็คือมันก็เดินถอยหลังเข้ามาอยู่ในราศีแล้วเพียงแต่มันเดินอยู่ในราศีนะคะ แล้วก็ช่วงวันที่ยี่สิบแปดค่ะ มันก็เดินถอยหลังกลับเข้ามาเอ่ออยู่ในราศีตุลนะคะ เป็นเรื่องของเอ่อ เรือน อ่า เรือนคู่ครอง เรือน อ่า ความรักเรือนคู่ครองอะไรประมาณนี้ หรือคู่สัญญานะคะ อ่า ช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะคะ ยี่สิบแปด เหมือนกับว่าถ้าเป็นเรื่องของคู่ครองเรื่องของคู่สามีภรรยาหรือใครที่แบบเริ่มพูดคุยหรือคู่แฟนอะไรประมาณนี้ อาจจะได้มีการ กลับมาพูดคุยกันอีกทีนึงนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดใครที่แบบ ห่างหายกันไปนานนะคะ หรือว่าจะ มีความสัมพันธ์ที่ยัง ติดติดขัดขัดอยู่ อาจจะได้กลับมาเริ่มพูดคุยกันอีกทีนึงนะคะ ช่วงประมาณปลายเดือน จริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ สิบสามแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเริ่ม เริ่ม เริ่มเดินถอยหลังกลับมา แล้วก็จะมาอยู่ในเรือนนี้ช่วงประมาณ ยี่สิบแปด นะคะ ก็คือเข้าราศีตุลเนี่ย คือเข้าเรือน เรือน เรือนเจ็ดเนี่ย วันที่ ยี่สิบแปด อันนี้ถือเป็นเรื่องของการ การพูดคุยเรื่องของการเงินเรื่องของที่ไปดีลไว้นะคะ อีกอันนึงที่น่าสนใจค่ะ เป็นเรื่องของคู่ครองเช่นกันนะคะ ดาว มันมีดาวอาทิตย์ค่ะ ช่วงนี้ อาทิตย์มาตกอยู่ในเรือน เรือนคู่ครองเรือนเจ็ดนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะทำมุมไม่ค่อยดีนะคะ ทำมุมเครียดกับ ดาวหลายๆดวง จริงๆอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวพลังเสริมพลังดีนะคะ เหมือนกับว่า เป็นดาวที่เขาเรียกว่าซันไซน์ เป็นว่าดาวที่อยู่ เกิดมาพร้อมกับเราอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ในเรือนเจ็ดเนี่ยค่ะ เป็นเรือนของคู่ครองหรือคู่สัญญานะคะ เรื่อง เรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์ต่างๆ มันมี เอ่อ นิวมูนเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก นะคะ เขาบอกว่าเป็นการเริ่มต้นทำอะไรต่างๆ บางคนอาจจะมีการเริ่ม พูดคุย อย่างที่บอกอาจจะ ใครที่ เอ่อ ห่างหายกันไปนานอาจจะกลับมาพูดกันใหม่ หรืออาจจะเจอคนใหม่อะไรประมาณนี้ อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือเริ่มต้น การ พูดคุยศึกษาดูใจอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มช่วงวันที่ สิบหก แต่นะคะ ช่วงวันที่ เอ่อ สิบ ย้อนไปวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เหมือนกับว่า อาทิตย์เนี่ยค่ะ มันไปทำมุมสแควร์ ทำมุมเครียดกับดาวพฤหัสตรงนี้ ก็คือระหว่างคู่ครองหรือคู่สัญญาอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะเหมือนกับว่า ตึงเครียดกันอยู่นะคะ เหมือนกับว่า อาจจะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่ แล้วก็มาวันที่ สิบสาม อาทิตย์นะคะ ก็ไปทำมุมตรงข้ามนะคะ กับดาวอังคารในตัวเราด้วยในเรือนหนึ่งด้วยนะคะ ตรงข้ามเลยนะ <laughs> เหมือนกับว่าจะมีความขัดแย้งกันค่อนข้างจะแรง เพราะว่าอังคารมันแรงนะคะ อาทิตย์ก็แรง เพราะนั้นเหมือนกับว่าให้เขาเรียกว่าให้ดูแลกันด้วยนะคะ เหมือนกับว่าอังคารก็แรง อาทิตย์ก็แรง เหมือนกับว่ามันทำมุมตรงข้ามกันอยู่ มันขวา มันขา มันขวางกันอยู่ เพราะนั้น อาจจะเกิดความขัดแย้งหรือความ ไม่เข้าใจ ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็วันที่ สิบห้า มันก็ยังมาทำให้เรามีผลก็คือเครียดกับเรื่องงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า เอ่อเรื่องคู่ครองอาจจะมีปัญหาอาจจะเครียดอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องอาจจะเนื่องด้วยมันมีดาวมันมีอาทิตย์นะคะค่อนข้างส่งผลแรงอยู่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะตึงเครียดอยู่ จนอาทิตย์เนี่ยค่ะย้ายออกไปอยู่ในเรือนแปดช่วงวันที่ยี่สิบสามนะคะ ทุกอย่างเหมือนจะเริ่มคลี่คลายขึ้นนะคะเหมือนกับว่าก็ฝากเป็นกำลังใจว่า ในเรื่องของคู่ครองอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันมันอาจจะตึงเครียดกันคุยไม่กันไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าหูอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันมีดาวแรงๆยันกันอยู่เพราะฉะนั้น ก็ให้ประคับประคองกันนะคะเหมือนกับว่า ก็ถ้าเกิดคุยกันไม่ได้คุยกัน ไม่รู้เรื่องหรือตกลงกันอะไรกันไม่ได้เนี่ยเหมือนกับว่า ก็ แยกๆกันไปนะ <laughs> อย่ามาเหมือนกับว่า ก็คือเหมือนกับว่าหา พื้นที่ของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยเพราะ หลังวันที่ยี่สิบสามแล้วเหมือนทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะยี่สิบสามปลายเดือนนะคะ ก็คือ ทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายเหมือนกับทุกคนก็จะเริ่ม มีกลับสู่สภาวะปกติดาวต่างๆมันย้ายออกไปพลังแรงๆก็อาจจะเริ่มแบบซอฟลงนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า ให้ประคับประคองให้ค่อยคุยก็ค่อยพูดจากันนะคะถ้าคุยกันไม่ได้ก็แยกๆกันไปหาพื้นที่ของตัวเองอยู่นะคะ ก็ ยี่สิบสามกลับมาคุยกันใหม่อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะคะ สรุปก็คือถ้าเป็นเรื่องงานนะคะเรื่องงานของชาวราศีเมษนะคะจริงๆเมษก็เป็นคนแรงอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะว่า เขามีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีก็คือคนแรงคนจริงค่ะ แล้วก็ราศีไฟด้วยเพราะฉะนั้น มันเหมือนไฟสุมไฟค่ะตอนนี้ ก็จริงๆเราก็แรงด้วยนะคะเพราะว่าอังคารก็ด้านมาอยู่ในเรือนหนึ่งของเราด้วยเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า ช่วงนี้ชาวอังคารชาว ชาวเมษนะคะก็เหมือนกับว่า ให้ลดพลังลงบ้างนิดนึงนะคะเหมือนกับว่าบางทีอาจจะ พลังเยอะ แล้วก็ได้รับแรงต้านจากดาวอาทิตย์ด้วยนะคะเรื่องของคู่ครอง เรื่องอื่นๆโอเคนะคะนอกจากเรื่องของคู่ครองเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่ามันขัดแย้งกันอยู่เพราะฉะนั้นก็ให้ฝากดูแลกันและกันด้วยนะคะแต่เรื่องงานเนี่ยเป็นโอกาสดีค่ะดีมากๆด้วยเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าขอเป็นกำลังใจในเรื่องของคู่ครองนะคะให้ ผ่านพ้นไปได้ดีๆนะคะจนถึงวันที่ยี่สิบสามทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะชาวราศีเมษสวัสดีค่ะ